สวัสดี เอฟ ซี ลุงหนวดสายบูครับ อี พี นี้ขออนุญาตพาลุงบุญนะครับ มาแบกแรง เอฟ ซี สักนิดหนึ่ง จะเรียกว่า เอฟ ซี ก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเราสุ่มทีมมาครับ ทีมลุงมาสามแล้วสุ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือเป็นสาว ชื่อเขาเนี่ยเป็นสาวแน่นอนครับ แต่ว่าลุงไม่แน่ใจว่า
เช้านี่ผมก็เล่นอยู่สี่ห้าเกมมั้งผมสุ่มทีมเล่นน่ะ
เขาจะเป็นสาวจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้องเขาไม่ได้เปิดไมค์
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าครับ เผื่อน้องเขาอาจจะอารมณ์ดี โดนลุงบุญแซวไปแซวมาแล้วอาจจะยอมเปิดไมค์นะครับ โดดมาอย่างไกลครับ เดือดเดือดเหมือนเดิม มากับเราแล้วอย่างน้อยสุดก็ต้องมีหนึ่งถึงสองตีตลอดนะครับ
สองตี้น่าจะใส่กันยับนะ
มีลบมีบวกแต่เกมนี้ขอบวกอีกสักหนึ่งเกมแล้วกันครับ
มีตี้นึงเด้อมีตี้นึงเด้อ
บนฟ้า เมื่อเธอรออยู่บนฟ้าเราก็ขอปืนสักกระบอกนะจ๊ะ สุดยอดฟาร์มาสครับเล่นไม่เป็น ก็ต้องเอาครับ กำขี้ดีกว่ากำตดครับ แต่ถ้ากำสดๆเนี่ย ลุงกำตดดีกว่ากำขี้นะครับ เรียบร้อย เจ็บหนักเพื่อนเจ็บหนัก ถ้าเป็นปืนอื่นเนี่ยลุงมาดาวแล้วแหละ แรงก็จริงครับ แต่ว่ามันยิงช้าไปสำหรับลุงหนวดนะครับ จวดเลยเพื่อน ไปครับ เพื่อนดาว เพื่อนดาวไปสอง งัดอะไรจ๊ะ แม่ งัดหัวหน้าดูเลย อัดตัวก็ อัดตัวก็ดาวได้หล่อด้วย สองตัว สองตัว เพื่อนว่าไง เพื่อนว่าไง เจ็บหนักเพื่อนเจ็บหนัก เพื่อนว่าไงครับ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ ไม่กล้าเข้าครับลุงหนวด เดี๋ยวจะสี่สิบสี่ตัวด้วย ถ้าลุงเข้าไปก็
มันชุบมาได้เลย
ซวยอีกนะครับ งานงอกครับ ยอมถอยให้เพื่อนดีกว่า แต่อย่างชอบเลยเสียง เสียงเอาง่ายๆคือเท้าเต็มบ้านครับ เดี๋ยวขอชุบก่อน ได้สองคนบรีตู้แล้วราคาเจ็ดร้อยเหรียญ จวดครับ ลุงบุญรอแป๊บหนึ่งครับลุงบุญ ลุงไม่รู้ว่าขึ้นใครบ้างอะ
เอสุ่มเจอสาวลงแต่สาวไม่เปิดไมค์ว่ะ
ลุงบุญบอกว่าเจอสาวนะครับไม่เปิดไมค์ ชื่อน้องเขาก็น่าจะเป็นผู้หญิงครับ แต่ถ้าเปิดมาแล้วอาจจะเป็นตอก็ได้ครับ อาจจะเป็นตอไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ อืมเพื่อนก็ไปบอกเลยครับไปอยู่ใกล้ๆลุง จวดครับไอ้ครับจวดเข้าไป แม่สาวน้อยร้อยล้าน ไม้ไม่เปิด ต้องเข้าแล้วครับลุงหนวด ปืนไม่ถ่ายก็ซัดไปก่อน อืมมันน่าตีก้นจริงๆครับ มีไม้ไม่ยอมเปิดไม้แล้วก็บอกว่าหนูไม่ตึงหนูไม่ตึง ชื่อหนูไม่ตึงครับ แต่หนูเปิดไมค์หน่อยก็ดีนะครับหนูไม่ตึง ไปได้เวลาที่ลุงบุญจะได้เกิดนะครับ
ปืนอะไรเมื่อกี้ลงปืนโทก้อนปะ
จัดไปครับลุงบุญมีของอยู่ของเยอะอยู่ลงได้ แน่ แม่สาวน้อยร้อยล้าน
โอ้
แสดงว่านางมีเหรียญนะครับ
ยอีกหน่อยเดียว
นางมีเหรียญนางนางเข้าเซเว่นเรียบร้อยเลยครับ
จักตัวจักตัว
นางซื้อของฟูแน่เลยจังหวะนี้
ตัวเดียว มันจะดาวแล้วเนี่ย
<laughs> อย่างแสบ ไม่ก็ไม่เปิด
ยิงไปร้อยเก้าสิบเจ็ดทีนี้
มีประเด็นดราม่าแล้วมีประเด็นดราม่าแล้วลุงบุญ
เอามัน
เกือบตายแล้วลุงบุญลุงบุญว่าไงดาวไป
โอ้
จัดไปครับตอนนี้ให้ลุงบุญเข้าไปเลย
Triple kill.
เพิ่งจะลงลุงบุญเกือบซวยแล้ว ขอเติมพลังแป๊บหนึ่ง
เป็นไงจ่าวะ
ไอ้ลุงไว้เปิดคลังแสงว่าลุงวะผมมีกุญแจอยู่
ไปไปเลยครับไปเลยไปเลย ใครยังไม่มีของอ่ะ จัดได้เลยลูกลุงฟูแล้ว เสียงเสียงสไน หวยหัวละเกิน นี่ครับ skill skill ตัวละครนี้คนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้ ลุงก็อยากลองไงครับแต่ว่า ลุงถนัดแบบนี้มากกว่า
Quadra kill.
อยากลองเหมือนกันครับก็คือดาวแล้วชุบตัวเองได้เนี่ยก็ถือว่าน่าเล่นอยู่นะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวลุงมารีวิวมาลองเล่นดูดีกว่า เขาเล่นกันจนหมดแล้วลุงยังหนวดยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ ของมันต้องลองครับแบบนี้ อย่าไปเชื่อถ้าใครมาบอกว่ามันดีมันดี
ไปตรงนั้น
Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.
All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with hands-on education. So I need a private session if you get what I mean. And they say that she's not really complicated, but that only makes it better. And it's got
ลุงบุญสายนอกหมอกเลยเหรอ ระวังนะครับแถวนั้นแถวลุงบุญเยอะเลยแหละนอกหมอก สามถึงสี่ตัวเลยลุงไม่ไหวครับลุงถอยก่อน ใครจะอยู่ก็อยู่ครับจังหวะนี้ลุงหนวดก็ ขอวิ่งเข้าวงก่อนแล้วกันครับเข้าวงก่อนก็ถือว่าได้เปรียบแล้ว มาเจอต่ออีก เขาไม่เห็นเราเราไม่เห็นเขาแต่ว่าเขาเปิดเราแล้วครับ เขาไม่เห็นเราเราไม่เห็นเขาครับ ไปแล้วขึ้นบ้านก่อน ทีมเราอยู่ครบเอาเรียบร้อยครับลุงบุญโดนแล้วโดนสอยแล้ว จวดเข้าไปไกลๆเงี้ยจวดเข้าไปก่อนครับจวดไปก่อนจวดไปก่อนครับ อดทนไว้ลุงบุญ มันมีครับหลังเนี่ยครับหลังเนี่ยครับตัวประเด็นเลย นอกหมอกครับนอกหมอกสาวด้วย จังหวะนี้กระโดดกระโดดอืมติดหน้าตายกระโดดแล้ว อัดไปเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ ตอดลุงอย่างเจ็บครับแม่แม่สาวน้อยคนนี้
ลุงไม่ต้องชุบหกร้อยนะผมมีกล่องซัพพลายอยู่
มีอีก
ชุบได้
หมอนี่มีอีก ไปแล้วจ้าชุบคิงเลย เหรียญเก้าร้อย ระวังนะครับใต้สะพานนะกำลังชุบเพื่อนอยู่ระวัง อ่าเติมได้เพื่อนเติมได้ครับเติมได้โอ้ยอยู่หน้าลุงเลย งานเข้า งานเข้าลุงบุญจะได้เกิดไหม ลุงบุญลุงบุญได้เกิดแล้ว ขอซ้ำก่อนนะครับ ขอซ้ำก่อน จวัดครับ ลุงบุญฟาร์มได้ โอ้โหเหรียญอย่างเยอะ ฟาร์มได้ลุงบุญฟาร์มได้ แต่ของไม่มีแล้วลุงหนวดเอาหมดแล้วเนี่ย ไปแล้วจ้า เทคนิคการดีดเข้าวงนะครับเห็นไหมครับ งัดสูงๆนิดนึงครับแล้ว ติดต้นไม้ครับเห็นไหมครับถ้าลุงไม่ติดต้นไม้นะครับ ถ้าลุงไม่ติดต้นไม้คือลุงดาวแล้ว อันนี้คือมันเป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆจากลุงหนวดครับ เอ้ยหลังแตกอีก ระวังเพื่อนระวังไอ้หมอนี่ล้มพอดีเลย เอาไม่ได้นะครับ ต้องยอมปล่อยไปก่อน มันไม่ยอมยิงขาลุงครับ ตั้งระเบิดไปครับ โอ้แล้วมีเหรียญ มีเหรียญแล้ว อยากชุบเพื่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไป อดทนไว้รอแป๊บนึงครับ แล้วเจอรอบด้านเลยครับ
ไอตัวข้างหลังสองตัวเนี่ย
ต้องยอมเสี่ยง
กลัวเสียวนะข้างหลังอะ
โอ้อยู่นอกหมอกนิดนึงยอมเสี่ยงครับ ถ้าเจอถ้าทันก็ชุบเพื่อนได้อยู่ เอาลุงบุญลุงบุญเกิดแล้วนี่มา
หลังดันมานะเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยลุงบุญ ลุงบุญลุงบุญกดฆ่าตัวตายเลย เร็ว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  เอาลุงบุญไม่กดครับสวยนะครับ หมอนี่มาอีก โอ้ยพลาดเลยเหรียญอย่างเยอะ ฮะอย่างน้อยสุดก็ตอนนี้ก็ติด top สิบแล้ว เฮ้ยยังไม่ติด top สิบนี่มาสิบสองตัว ชิวๆเพื่อนสู้ๆครับ แม่สาวน้อยนะครับไม่ตึงค่ะจนจบเกมยังไม่ได้ยินเสียงนางเลย กับหลวงน้อง ใช่ไหมน่าจะเป็นหลวงน้องแหละ จังหวะนี้ว่าไงครับเปิดไหมเปิดไหมอ๋อนางไม่เปิดครับนางรอจังหวะแสดงว่านางก็อยากเซฟแต้มให้กับ ทีมเรานะครับ อี พีนี้เป็นไงไม่รู้แต่ว่าบวกแน่นอนครับเราเซ็นเอาว่าไงครับ ว่าไงครับหลวงพี่ หลวงพี่โดนสาวน้อยแล้วนะเรียบร้อยจบไปหมดนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดเหมือนเดิมนะครับบวกมากบวกน้อยแต่เกมนี้บวกแน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวีดัสสวัสดีจ้า